ค่ะแก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ พุ่มใหญ่มากเห็นไหมคะ ต้นใหญ่นะคะ ใบใหญ่ด้วยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆ สีสวยนะคะลายชัดเจนค่ะเห็นไหมคะ ดูลายเขาค่ะ ใบใหม่ของเขานะคะ ลายเข้มด้วยค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่นะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ดูก้านเขาค่ะ อวบมากแทงหลอดออกมาเรื่อยๆเลยนะคะ ดินเขาก็จะเป็นดินร่วนซุยนะคะ มีกาบมะพร้าวสับปกคลุมหน้าเขาไว้ค่ะ ที่แม่ปานทำไว้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะเขาก็เลี้ยงง่ายนะคะ โตเร็วมากค่ะ กระถางนี้เช่นกันค่ะ ตอนแรกก็มีใบเดียวนะคะเดี๋ยวนี้มี5ใบนะคะเพื่อนๆ5ใบค่ะ ก็ใบใหญ่เช่นกันนะคะ ลายชัดเจนค่ะ ก้านอวบก้านใหญ่กำลังแทงหน่อออกมานะคะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะวันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงแก้วสารพัดนึกเช่นเคยนะคะนี่ค่ะอยู่ข้างหลังนี้นะคะ แต่วันนี้แม่ปานก็จะบำรุงตัวผู้นะคะเขาพุ่มใหญ่มากเลยค่ะเห็นไหมคะเพื่อนๆสวย ลายชัดเจนนะคะ วันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงสูตรง่ายๆนะคะหาได้จากในครัวของบ้านเรานะคะเพื่อนๆ ปุ๋ยก็ปุ๋ยธรรมชาตินะคะเดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะว่าทำสูตรไหนเดี๋ยวเราไปรับชมรับทำพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมีแค่2อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ หาได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็จะเป็นน้ำซาวข้าวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นน้ำหมักปุ๋ยมูลวัวนะคะนี่ค่ะแม่ปานก็ได้หมักไว้ได้นานแล้วนะคะเกือบจะปีแล้วนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะก็มีประโยชน์เยอะแยะเลยนะคะถ้าเราหมักนานยิ่งเท่าไหร่ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแม่ปานก็หมักไว้ได้นานแล้วเห็นไหมคะ แม่ปานก็จะมาเอามาใช้วันนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานก็ได้ตักมาจากถังหมักเขานะคะ นี่ค่ะเขาก็จะมีไนโตรเจนฟอสฟอรัสธาตุเหล็กสังกะสีโบรอนนะคะทำให้พืชผักไม้ประดับของเรางามนะคะ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยนะคะ แตกยอดแตกใบดีทำให้ใบเขียวใบงามนะคะ น้ำหมักขี้วัวค่ะนี่ค่ะ มีประโยชน์มากเลยนะคะ ต่อมาก็นี่ค่ะ หาได้ง่าย ๆเลยนะคะ ปุ๋ยธรรมชาติของเราค่ะ ก็เป็นน้ำซาวข้าวนะคะ แม่ปานก็ได้เก็บไว้ได้2 วันมันก็เลยเกิดเป็นแบบนี้นะคะเขาก็จะโดนแดดนิดหน่อยเขาก็เลยขึ้นมาแบบนี้นะคะเพื่อนเพื่อนๆเป็นฝ้าขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ แม่ปานก็จะเอามาใช้ก็ใช้ได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆรดกับพืชผักไม้ประดับเรางามได้เช่นกันค่ะ แบบนี้นะคะ แม่ปานก็จะใช้รดกับต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ก็จะทำให้ดินร่วนซุยเช่นกันนะคะ แตกยอดแตกใบดีทำให้ใบเขียวใบงามนะคะ นี่น้ำซาวข้าวนะคะ ก็ได้มาจากล้างข้าวที่เราจะหุงนะคะแม่ปานก็ได้มา5 ลิตรเลย ค่ะ แล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็ทำง่ายๆค่ะ แม่ปานก็จะเทลงไปในน้ำซาวข้าวเลยนะคะ1 แก้วเลยค่ะ เทเลยนี่ค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ปุ๋ยธรรมชาตินะคะ ใช้รดกับพืชผักไม้ประดับของเรางาม แตกยอดแตกใบดีนะคะทำให้ใบเขียวใบสวยค่ะ น้ำหมัก ขี้วัวกับน้ำซาวข้าวของเรานะคะ สองอย่างนี้ก็งามเกินคุ้มแล้วนะคะเพื่อนๆแม่ปานก็จะใช้เป็นประจำเลยค่ะ ค่ะเพื่อนๆแล้วเราก็มาใช้รดเลยนะคะ ว้าวใบใหญ่มากเลยค่ะ แก้วสารพัดตัวผู้ของแม่ปานนะคะ ใบใหญ่สีสวย ลายชัดเจน นะคะแม่ปานจะใช้รดเลยค่ะ รดไปเลยบำรุงเข้าไปเลยนะคะ2 แก้วใหญ่ๆเลยค่ะ รดเลยนี่เห็นไหมคะ เจริญเติบโตได้ดีมากเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มากระถางนี้นะคะ นี่ยิ่งใบสวยมากเลยเห็นไหมคะ ก้านเขาจะอวบนะคะ ดูก้านเขาค่ะ ใช้รดเลยนะคะ รดเลย1 แก้ว2 แก้วเราก็รดได้เลยค่ะ ค่ะสูตรนี้แม่ปานก็จะใช้อาทิตย์ละ1 ครั้งได้เลยนะคะ หรือเราจะใช้บ่อยครั้งก็ได้เช่นกันนะคะ ไม่เป็นอันตรายนะคะ ยิ่งทำให้ต้นไม้ของเราสวยนะคะเพื่อนๆมีสีเขียวสดใสนะคะ ลายชัดเจนค่ะ เราบำรุงไปเลยนะคะเพื่อนๆนี่ก็จะได้แบบนี้เลยนะคะ เห็นไหมคะสวยมากเลยค่ะ แก้วสารพัดนึกตัวผู้นะคะแม่ปานก็จะมีอยู่2 กระถางนะคะเพื่อนๆตัวผู้ค่ะ ค่ะ แล้วเราก็มารดกับต้นอโกนิมานะคะ เห็นไหมคะ แม่ปานก็จะใช้น้ำซาวข้าวนะคะ เพื่อนๆรดบ่อยๆครั้งค่ะ เขาจะแตกกอแตกหน่อออกมาเยอะแบบนี้เลยนะคะ พุ่มใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ 3-4 ต้นเลยค่ะ ยังไม่ทันได้แยกกระถางนะคะ ออกดอกนะคะ 2 ดอกเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้รดเลยนะคะ รดเลย 2 แก้วเลยค่ะ นี่ ใบใหญ่สีสวยลายชัดเจนนะคะ นี่ก็เช่นกันนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นมณีแดงนะคะ สวยมากเลย นี่ค่ะ ต้นแม่ของเขานะคะ ก็ได้แยกไปเห็นไหมคะ แม่ปานตัดเขาก็แตกออกมาใหม่นะคะ เพื่อนๆ นี่ก็จะได้แยกอีกนะคะ ก็จะได้2ต้นเลยค่ะเพื่อนๆ ใช้รดเลยนะคะ แตกเร็วมากเลยค่ะ บำรุงสูตรนี้ได้เลยนะคะเพื่อนๆ รดเลยนี่ ค่ะนี่ก็จะเป็นแสงจันทรานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ เขาก็ได้แตกกอออกมา2กอเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ3ด้วยค่ะ เห็นไหมคะกอเล็กกอเล็กเขานะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ ตัวนี้เลยเห็นไหมคะเร็วมากเลย สูตรนี้เลยนะคะ2แก้วเลยค่ะ ใช้ดีมากๆเลยนะคะ สูตรนี้ทำตามกับแม่ปานได้เลยนะคะเพื่อนๆต้นไม้ของเราจะแตกกอแตกพุ่มใหญ่เร็วมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาแตกหน่อแตกกอมาพรึบ เพราะสูตรนี้เลยเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมาก ตัวนี้แม่ปานก็จำชื่อเขาไม่ได้นะคะเพื่อนๆแต่อโกนิมาเหมือนกันนะคะ ค่ะกระถางนี้ก็ค้า ไม่รู้ว่าค้าอะไรสักอย่างสวยมากเลยค่ะเห็นไหมคะ ใบเขาใบมันวาวเห็นไหมคะเหมือนใบพลาสติกเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะแต่ก่อนพุ่มเล็กๆเดี๋ยวนี้ล้นกระถางเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สวยมาก ลดเลย2แก้วเลยค่ะ เห็นไหมคะ บำรุงเขาบ่อยๆเขาก็จะแตกหน่อแตกกอออกมาเยอะๆแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ แม่ปานก็จะได้แยกเขานะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้แม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ